สวัสดีครับ สวัสดี เอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ ยืนยันว่าโปรโมชั่นโปร หกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อรถคนเดียวออกได้จริงๆนะฮะกับเคสนี้ครับกับ เอ เอฟ ซี ที่อยู่แถวลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับกับ อาชีพพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยากลองทำเรื่องดูนะครับว่าการซื้อรถคนเดียวสำหรับตัวของลูกค้าเองซื้อได้ไหมและสุดท้ายก็ได้คำตอบ และได้กุญแจไปขับแบบนี้นะครับกับโปรที่ลูกค้าเลือกโปรนี้นะครับก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่าการตกแต่งคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแต่ขอบอกได้เลยว่าถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับเคสนี้กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีแล้วก็เป็นรุ่นที่ ยอดขายเยอะที่สุดนะตอนนี้นะครับของ Isuzu D-Max แล้วก็ของ ในช่องนะครับที่ผมขายมาสำหรับปีนี้ฮะสีนี้รุ่นนี้เบอร์หนึ่งเลยครับที่ขายดีสุดๆนะครับกับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับกับสีขาวคันนี้ กับโปรชุดนี้นะฮะขอบอกได้เลยฮะโปรนี้ ตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นให้การตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ให้การ ตอบรับในการแต่งรถทรงแบบนี้นะฮะกับโปรที่อยากนำเสนอฮะกับโปรล้อ เอ็ม ไฟว์ นะครับล้อ เอ็ม ไฟว์ ที่เราใส่ให้ก็คือเป็นล้อแท้นะครับงานของ เอ็ม เค นะครับการตกแต่งคันนี้ก็เริ่มต้นด้วยด้านหน้าก่อนเลยฮะสิ่งที่ลูกค้าได้ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับก็ใส่ ตามโทนของน็อตล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นโทนสีฟ้านะครับนี่ฮะ นี่ ส่วนล้อคันนี้ ก็คือใส่ด้านหน้าเก้าครึ่งนะครับรัดด้วยยางสองสี่ห้าสี่สิบห้านะครับแต่ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าขอเป็นสีม่วงนะครับตรงนี้ก็พอดีโช้คสีม่วงเราไม่มีก็ใส่เป็นสีฟ้าแทนนะครับแต่น็อตก็คือลูกค้าอยากได้เป็นโทนสีม่วงก็สวยครับอยู่ที่ความชอบนะฮะรถของคุณคุณสามารถออกแบบการตกแต่งของคุณเองได้นะครับ ก็ขอให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ทางผมสามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินล้อหลังก็คือใส่ขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับรัดด้วยยางสองเจ็ดห้า สี่สิบ แล้วก็กดหลังลงมาสามนิ้วนะครับหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วก็เป็นทรงที่ ขับได้เลยครับเพลายังไงเพลาไม่ยำนะทรงแบบนี้นะครับ แต่ล้อ เอ็น ไฟว์ ก็คือล้อจะล้นนะฮะตรงนี้คือมิติของล้อ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับแต่ละบุคคลชอบไม่เหมือนกันเนาะลูกค้า request มาอยากได้แบบนี้ก็จัดให้ตามโปรนะครับ ส่วนคันนี้ก็คือมีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับที่ได้ยินเสียงก็คือท่อซิ่งออกท้ายไปไดนะครับเสียงจะออกแน่นๆหน่อยแล้วก็ถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้าย ก็เป็นตาม step นะครับ นี่ สำหรับฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มบานหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบนะครับก็ อยู่ที่ความชอบเนาะแต่ละคนชอบฟิล์มไม่เหมือนกันเนี่ยลูกค้าท่านนี้ก็คือคุมโทนก็คือขาวดำ ก็จบฮะทรงแบบนี้ก็คือขาวดำไม่ต้องซิ่งมากเรียบๆใช้งานได้และหล่อด้วยนะครับ สำหรับกระบะไลเนอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับโปรล้อ เอ็น ไฟว์ จะไม่มีกระบะไลเนอร์นะครับลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาจากโปรโมชั่น แล้วก็อุปกรณ์ที่ถอดออกก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับนี่ ส่วนด้านในสำหรับโปรนี้สิ่งที่ได้นะครับ ก็มีวัดบูธให้หนึ่งตัว ก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้เน้นซิ่งมากนะครับ นี่สำหรับห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วสำหรับรุ่น แอล ดี เอ สี่ประตูนะครับนี่ฮะตรงนี้ อ่า ก็เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์นะครับคันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะส่งมอบรถรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับของปีนี้ฮะขับโฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยนะครับ
ลูกค้าก็สแกนได้เลยครับสแกน ความพึงพอใจ ในการซื้อรถคันนี้เนาะก็สแกน แล้วก็
ต้องใช้อีเมล ไม่มีอีเมล ถ้าเข้าไม่ได้
อ๋อถ้าไม่มีอีเมลต้องเข้าอีเมลอะครับ แต่ถ้ามีอีเมลแล้วมันก็จะยากง่ายนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับ ก็ ใช้ดีก็แนะนำให้หน่อยเนาะการบริการ มีเพื่อนมีอะไรก็แนะนำได้เลยเนาะตรงนี้ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับก็ลูกค้า เดี๋ยวเดินทางกลับที่ลำลูกกาคลองเจ็ดแล้วนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ ลูกค้าไว้วางใจนะครับแล้วก็เดินทางมารับรถเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ จบสมบูรณ์แบบครับคันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าไปใช้งานก็ใช้ดีก็แนะนำบอกต่อการบริการให้ผมแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ อยากให้ลูกค้า ได้แนะนำมานะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ สี่ประตู แอล ดี เอ นะครับหล่อๆแบบนี้ เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขนะครับส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับทำเรื่อง แล้วก็ได้รับรถแบบนี้กับการซื้อรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะ ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับการใส่แมสผมก็ยังใส่แมสเช่นเคยนะครับเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวผมและของตัวลูกค้าเองด้วยนะครับตัวนี้ ก็ใส่เฉพาะตอนที่ส่งมอบนะครับแต่ปกติเวลาถ่ายรีวิวผมก็จะไม่ถ่ายอ่าไม่ใส่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะสวัสดีครับ